10 สิ่งลึกลับที่กลายเป็นข่าวลือว่ามาจากอารยธรรมโบราณที่สาบสูญ มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่มีการพัฒนามาอย่างยาวนานกว่า 200,000 ปี แต่อารยธรรมมนุษย์ที่รุ่งเรืองเริ่มต้นมาเมื่อไม่กี่พันปีก่อน ตั้งแต่ในสมัยยุคอียิปต์และกรีกโบราณ ในขณะที่บางคนน่าเหลือเชื่อว่า มนุษย์เราอาจเคยมีอารยธรรมที่ล้ำยุคกว่าที่เราคิด แต่มันอาจสาบสูญไปโดยที่เราไม่เคยรู้ วันนี้จึงขอพาทุกท่าน ไปพบกับสิ่งที่ถูกค้นพบและถูกเชื่อกันว่า มันคืออารยธรรมโบราณที่สาบสูญ 1. กำแพงยักษ์ แห่งเท็กซัส นี่คือสิ่งก่อสร้างที่มีอายุอย่างน้อย 200,000 ถึง 400,000 ปี มันถูกค้นพบเมื่อปี 1852 โดยชาวนาในรัฐเท็กซัส ที่กำลังขุดบ่อน้ำแร่ขึ้นในไร่ แต่ยังเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักวิทยาศาสตร์ว่า นี่คือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยน้ำมือมนุษย์จริงหรือไม่ เพราะลักษณะหินคล้ายกับแม่เหล็กทำให้นักสำรวจบางคนเชื่อว่า มันอาจจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็เป็นได้ 2. ก้อนยูเรเนียมแห่งโอโคล เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อโรงงานฝรั่งเศส มีคนงานเปิดลังที่บรรจุแร่ยูเรเนียม จากเมืองโอโคลประเทศกาบอง พวกเขาต่างต้องตกใจเมื่อพวกเขาพบยูเรเนียมที่สกัดแล้วจากก้อนหิน มันเป็นสิ่งที่ยากจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติเองได้ เพราะการสกัดธาตุยูเรเนียมออกมาจากก้อนแร่ ต้องใช้วิธีการและเงื่อนไขที่เฉพาะตัวอย่างมาก มีทฤษฎีสมคบคิดหนึ่งที่เชื่อว่า ยูเรเนียมที่พบในเมืองโอโคลอาจมาจากเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เมื่อ 1.8 พันล้านปีก่อน 3. แบตเตอรี่โบราณแห่งแบกแดด ในปี 1938 นักโบราณคดีชาวเยอรมัน ที่ชื่อวิลเฮมโคนิก ได้ค้นพบแบตเตอรี่คู่หนึ่งที่มีอายุ 2,000 ปีในเมืองแบกแดดประเทศอิรัก แบตเตอรี่โบราณที่พบสร้างมาจากดินเหนียวที่มีท่อทองแดงกับแท่งเหล็กใส่ไว้ในไห โดยปิดปากไหด้วยยางมะตอย ซึ่งภายในน่าจะใส่สารที่เป็นกรดเอาไว้ ซึ่งมันสามารถใช้งานได้ แต่ให้กระแสไฟฟ้าได้ไม่มาก ได้เพียง1 โวลต์เท่านั้น 4. ท่อน้ำโบราณเมืองจีน ในถ้ำใกล้กับภูเขาใบกองประเทศจีน นักสำรวจต่างตกตะลึงเมื่อพวกเขาค้นพบท่อน้ำอายุกว่า 150,000 ปี ท่อเหล่านี้ทำด้วยเหล็ก โดยมันเชื่อมต่อจากห้องใหญ่ของถ้ำไปสู่ทะเลสาบ ซึ่งหมายความว่านี่อาจจะเป็นระบบระบายน้ำยุคโบราณก็เป็นได้ นักธรณีวิทยาของจีนได้วิเคราะห์ธาตุจากท่อและพบว่ามันเต็มไปด้วยกัมมันตภาพรังสี และมีวัตถุดิบบางส่วนที่ไม่อาจระบุว่ามันคืออะไรอีกด้วย 5. แผนที่แอนตาร์กติกาโบราณ นี่คือหนึ่งในแผนที่แอนตาร์กติกาโบราณยุคแรกที่วาดขึ้นโดยผู้การพีรีริสชาวตุรกีเมื่อปี 1513 แผนที่ระบุถึงชายฝั่งที่ทอดยาวไปถึงตอนใต้ของแอฟริกาใต้ ที่น่าแปลกกว่านั้นคือ ทวีปแอนตาร์กติกาไม่ได้ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง กัปตันลอเรนโซ ดับบิวเบโรได้ยืนยันว่าแผนที่โบราณดังกล่าวตรงกับทวีปแอนตาร์กติกา ซึ่งในปัจจุบันส่วนชายฝั่งดังกล่าวถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแล้ว แต่ก็เป็นที่น่าสงสัยว่าพีรีสามารถสร้างแผนที่โบราณได้อย่างแม่นยำได้อย่างไร 6. กลไกแอนติคิเทียรา เครื่องกลดังกล่าวนี้ถูกพบโดยบังเอิญในซากเรือโบราณแห่งแอนติคิเทียรา มันคือกลไกชนิดหนึ่งที่สึกกร่อนและผุพัง คาดว่ามันมีอายุมากกว่า 2,000 ปี เชื่อว่ามันคือเครื่องพยากรณ์ตำแหน่งของดวงดาวและดวงอาทิตย์ และถูกสร้างขึ้นโดยการคำนวณที่ซับซ้อน ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นของจากอารยธรรมโบราณ นักคณิตศาสตร์คาดว่ามันคือเครื่องคำนวณปฏิทินเวลาที่สามารถกำหนดช่วงเวลาจัดการโอลิมปิกได้ 7. ดาบไวกิ้ง นี่คือการค้นพบอาวุธที่ถือได้ว่าเป็นระดับตำนานก็ว่าได้ เมื่อมีการค้นพบดาบ ซึ่งเป็นดาบโบราณที่สร้างด้วยเทคนิคขั้นสูงที่ซับซ้อนมาก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันมีอายุกว่า 800 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นโดยตัวดาบเบาและทนทานมาก พร้อมกับสลักคำไว้บนดาบอีกด้วย นักตีดาบในยุคปัจจุบันพยายามเลียนแบบการสร้างดาบนี้ขึ้นมา แม้จะสำเร็จแต่เขาบอกว่ามันเป็นงานที่ซับซ้อนที่สุดที่เคยทำมา 8. สะพานพระราม หนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ถูกเชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดในโลก โดยสะพานแห่งนี้ถูกกล่าวถึงในมหากาพย์รามายณะนิทานอินเดียที่เล่าสืบต่อกันมายาวนาน ในหลากหลายพื้นที่ของชมพูทวีป จากรูปร่างความโค้งที่มีลักษณะเฉพาะของสะพานแห่งนี้ทำให้นักโบราณคดีเชื่อว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์มากกว่าที่จะเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากการวิเคราะห์ของนักโบราณคดีเชื่อว่าสะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อ 1,750,000 ปีก่อน ซึ่งอาจเป็นหลักฐานว่ามนุษย์ได้ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้น 9. สิ่งประดิษฐ์โคโซ ในปี 1961 เพื่อนสนิท 3 คนชาวแคลิฟอร์เนีย ได้ค้นพบวัตถุประหลาดในก้อนหิน มันดูแปลกประหลาดมา ที่มันอยู่ในหินแบบนี้ พวกเขานำหินไปให้นักธรณีวิทยาได้วิเคราะห์ และมันน่าตกใจอย่างมากที่หินดังกล่าวมีอายุกว่า 500,000 ปี หนึ่งในสิ่งของที่พบคล้ายกับหัวเทียนอย่างมาก โดยพวกเขาเชื่อว่ามันคือเทคโนโลยีล้ำยุคจากอารยธรรมโบราณที่อยู่บริเวณภูเขาโคโซ แต่ผู้เชี่ยวชาญคิดว่าวัตถุข้างในหินก้อนนี้น่าจะเป็นวัตถุจากศตวรรษที่ 20 มากกว่า 10 เครื่องมือโบราณใต้โบสถ์ฝรั่งเศส ในประเทศฝรั่งเศส คนงานก่อสร้างโบสถ์ได้ขุดพบเครื่องมือโบราณที่ถูกห่อหุ้มด้วยหินปูนลึกลงไปใต้ดินกว่า 50 ฟุต ไม้ของเครื่องมือได้แปรสภาพเป็นหินไปแล้ว จากระยะเวลาที่มันอยู่ใต้พื้นดิน โชคดีที่หินปูนช่วยห่อหุ้มเครื่องมือทั้งหมดไว้อย่างดี ทำให้มันยังคงสภาพที่สมบูรณ์แบบจนถึงปัจจุบันได้